สิ่งที่น่าทึ่งคือมีคนล้างกระบะทรายสัปดาห์ละครั้งกันเยอะมาก คือมันดีมากเลยนะ ห้องน้ำแมวจะได้สะอาดมากขึ้นค่ะ ที่ถามเพราะว่าอยากรู้ว่าทุกคนล้างกระบะทรายกันบ่อยแค่ไหนก็เลยลองทำโพลถามทุกคนไป ส่วนเฮนเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่ 2-3 สัปดาห์ครั้งล้างซะมากกว่านะคะ แล้วทุกคนเป็นแบบไหนกันคะ มาแชร์กันได้นะ คือการรักษาความสะอาดของกระบะทรายเนี่ยสำคัญมากค่ะ บางทีแมวบ้านไหนเนี่ยท้องเสียไม่มีสาเหตุเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเราไม่ค่อยตักทรายแล้วก็ไม่ค่อยล้างห้องน้ำแมว อย่างเฮนรี่เนี่ยยุ่งแค่ไหนยังไงก็ต้องตักทรายทุกวัน คือไม่อยากให้มันหมักหมมค่ะ ส่วนคุณภาพทรายแมวที่ใช้เนี่ยถ้าคุณภาพยิ่งดีก็จะช่วยยิ่งยืดอายุให้สะอาดนานขึ้นด้วย อย่างเฮนเนี่ยจะใช้ทรายไลฟ์เมดนะคะ เป็นทรายเต้าหู้แท่งที่ใช้มานานแล้วรู้สึกว่ามันอยู่ได้นานกว่าหลาย ๆ แบรนด์ ใช้ไปแล้วไม่แสบจมูกค่ะ อีกอย่างคือทรายเกาะตัวกันดี ตักง่าย ที่สำคัญเลยเนี่ยคือตัว P fiber นะคะที่มีอยู่ในทรายเต้าหู้ก็จะช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียในทรายได้ ชอบตรงนี้แหละ ตรงที่เขาเลือกใช้พืชมาเป็นส่วนผสมทำให้ทรายดีกับแมวมากขึ้น ไหนจะพืชยักษ์ค่าที่ช่วยลดกลิ่นแอมโมเนียในอึฉี่แมวได้ด้วยนะคะ ตอนนี้มีทั้งถุง 6 ลิตร แล้วก็ 20 ลิตร อันใหญ่ปริมหึมแล้วด้วย ไปลองดูกันได้นะคะ มันดีจริง